ความร,รู้สึกแรกเลยว่าคุณว่าคุณจะซิ่งไหมไม่เท่าไหร่นะ คือเมื่อกี้นะเขาส็คือแบบหมุนทงเร็วมากพี่ต้องเงินก่อนมึงไม่เคยนั่งอะไรที่แม่งเร็วขนาดนี้มาเลยแล้ายบเขาไปช่วยนะเอสพีบ้านแเยอะดูเห็นเขาโบกมึงกูว่าโบกกับเป็นมาายาทเนี่ยได้ไหมอ่าอ่นนี่ก๋วยเตี๋ยวเรือที่แท้จริงต้องนี้อันนี้บล็อกวี เครื่องเครื่องเลยเบียร์โคตรล้านดีนะคนที่ฟิวเลยว่ะเต้ได้นะคแนะนำตัวนะครับชื่อเสียงเรียงนามอะไรครับเนี่ยไก่บัง้าวอ่อนครับทำไมทำไมเขาเรียกว่าไก่บัง้าวอ่อนครับเต้ทาวนี้เขาเรียกกันครับผมถ้าถ้าสมมติผมบอกว่าไก่มะพร้าวอ่อนนี่เขารู้เลยว่าบ้านไหนแต่เมื่อกี้ขับปลอดภัยใช่ไหมครับปลอดภัยครับปลอดภัยนะครับปลอดภัยไหมปลอดภัยไหม เดี๋ยวทำอาชีพอะไรครับเนี่ยขายมะพร้าวแล้วก็ทำสวนขายมะพร้าวทำสวนครับตั้งขนาดนี้เลยเหรอครับเสือพร้าวด้วยมีเสือพร้าวของเราเอง,สรรสองเสียมีลูกสาวไหมครับไม่มีครับนี่มีมีลูกชายสองคนหมดแล้วหมดเลี้ยงพ่อแล้วโ <c oughs> อนเลขจดีแล้วถามว่าเทพไหมมันก็เทพนะที่ว่าความสวยก็ติดอันดับอยู่ครับเดี๋ยวเริ่มซิ่งตอนอายุเท่าไหร่ซิ่งตั้งยังไงตอนนั้นทำงานเก็บตังินเขาครัวไม่ได้มีซัพพอร์ตมาให้ตอนตอนนี้มีทั้งหมดกี่ลัง หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าห้าลำเรือใหญ่หมดน่ะผมอยากเข้าวงการเรืออย่างเงี้ยบอดี้เปล่าอย่างเงี้ยกี่บาทครับเดี่ยวก็เรือตัวนี้ก็ตัวลำสองแสนกว่าบาทก็คือได้แค่หมาอย่างเดียว ที่นั่งเนี่ยเท่ยนช่างนี่ต้องช่างเฉพาะทานแบบว่าใช่ฝีมือใช่ใช่ใช่มันจะมีสังนักช่างดใช่ไหมครับใช่ก็มีเนี่ยสังนักช่างก็ที่อู่ที่ข้างเรืออ๋อจะแปะไว้อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนี่ก็ใช้สารอ่าอันนี้คือเันนเลี้ยวสองแสนเครื่องนี้เครื่องนี้ประมาณนสามสี่แสนสามสี่แสนคือสภาพนี้หรือเปล่าเปล่าจะตกแต่งนิดหน่อยนิดน่ะผมว่าสวยมากเลยอะต่ำๆมาถ้าอยากได้สเต็ปนี้ต้องมีสักล้านหนึ่ง แค่แต่คนชอบแค่แต่คนชอบนะฮะก็สุดแล้วแหละสุดแล้วแหละครับเหมือนตัวลอยน้ำใช่เตี่ยถ้านลอยเลยลอยเลยลอยฟ้าเลยจะพาว่ามึงขับรถร้อยห้าสิบขึ้นลูกก็น่าจะโดนหลวงต่ำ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 ต่มต่ำต่ำอ่ะโหดมากเลยนะคนคนจะมาขึ้นเรือซิ่งนะครับผมแนะนำให้ไปขี่ไปเยี่ยวก่อนไม่งั้นคุณสามารถขี่แตกบนเรือได้ชื้นเลยนะมาติดกรรมดีกว่าครับขอไวรุ่งวันแถวนะครับ ฝากติดตามไว้ที่หน้าเพจนะครับแล้วก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีที่อยู่เบื้องหลังของพวกเราทุกคนครับได้ผมฝากไปรู้บ้านแถวด้วยนะครับชวนครับไปเที่ยวบ้านแถวเลยครับทุกคนได้ครับผมดีใจเรื่องิ่งขอบคุณครับขอบคุณครับเตี้ยขอบคุณนะครับขอบคุณครับ